สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ X Act Journey Channel นะครับ Channel ที่รวมทั้งเรื่องวิ่งเรื่องกินเรื่องเที่ยวไว้ในที่เดียวกันครับ วันนี้มาพบกันอีกแล้วครับ คอนเทนต์ในวันนี้ของผมก็คือว่า ผมอยากจะอธิบายสำหรับมือใหม่หัดวิ่งนะครับ ที่ มีนาฬิกา Garmin อยู่นะครับผมวันนี้เราจะมาดูกันว่าเวลาเราวิ่งแล้ว เราบันทึกข้อมูล เราวิ่งอยู่แล้ว Garmin บอกอะไรเราบ้าง ใน การบันทึกข้อมูลในนาฬิกาตรงนี้ และเรา Export ก็คือเอา Data ตรงเนี้ยออกมาวิเคราะห์การวิ่งของเรานะครับว่า มันมีอะไรให้เราอยากจะรู้บ้างนะครับผมในโจทย์ของวันนี้คือ ผม ต้องออกตัวไว้ก่อนว่าก็ไม่ได้เซียนอะไรมากมายทั้งในเรื่องการวิ่งและในเรื่องนาฬิกานะครับผมก็คงบอกแบบคร่าวๆแล้วกันนะครับผมสำหรับ Garmin ที่ผมใช้ก็คือ Garmin รุ่น Garmin ที่นิยมมากที่สุดก็คือว่า Garmin FR235 นะครับที่นิยมในการวิ่งมากๆเลยนะครับโอเค เรามาดูกันก่อนเลยนะครับผมวันนี้ หัวข้อก็คือว่า Garmin Data Analysis เรื่องเป็นแบบเบสิกที่เป็นพื้นฐานนะครับ ผม วันนี้ครับผม หลังจากที่ไม่ได้วิ่ง tempo มานานมาก คือรู้สึกว่าเหนื่อยมากๆเลยนะครับวันนี้ <laughs> เพราะว่าผมวิ่ง 10 กิโลนะครับ ใช้ pace 7.14 นะครับ ก็ total time ทั้งหมด คือเวลา เราบันทึก กดนาฬิกาตอนวิ่งเนี่ย พอเรา sync นะครับ sync จากนาฬิกามาที่แอป Garmin เนี่ย มันก็จะได้รูปร่างหน้าตาเป็นประมาณนี้แหละนะครับผมหน้าแรกมันก็จะบอกว่าเราวิ่งกี่กิโล distance นะครับ distance ก็คือ 10 กิโลนะครับผม calorie เราได้จริงๆแล้วมันก็ไม่ตรงสักเท่าไหร่หรอกนะครับผมเอาแบบคร่าวๆแล้วกันนะ calorie 815 นะครับ total time ทั้งหมดก็คือ 1 ชั่วโมง 12 นาทีกับ 25 วินะครับ pace ที่ผมใช้คือ pace 7.14 จริงๆแล้วผมวิ่ง pace 7 กลางๆด้วยแต่วันนี้คือ 7 กลางๆถึง 7 ปลายๆนะครับผมถึงจะวิ่งแบบสบายๆวันนี้ออกจะวิ่ง tempo นะครับผมแต่ก็ tempo แบบจะไม่ไหวไม่ไหวเอานะครับ เพราะว่าขาดการฝึกฝนมานานอยู่พอสมควรเลยแหละนะครับ โอเค หน้าต่อไปครับ ถ้าจากหน้าที่แล้วที่เราบอกระยะทางบอก total time บอก calorie ใช่ไหมถ้าเราเลื่อนลงมาครับ เราจะเห็นถึงรุ่นของนาฬิกาเราครับ ที่เรา sync ผ่านแอปพลิเคชัน Garmin นะครับ ก็คือ Forerunner 235 นั่นเองนะครับผม แล้วก็อันนี้ 8.20 น่าจะเป็นเวอร์ชั่นของมันครับนะครับ เวอร์ชั่นของซอฟต์แวร์ของมันหรือฮาร์ดแวร์เนี่ยแหละนะครับ โดยผมสามารถบันทึกได้นะครับว่าผมใช้รองเท้า Clifton 6 ครับ ซึ่งผม ใช้คู่นี้มาตั้งแต่ 11 สิงหา 2019 แล้วนะครับ คู่นี้ใช้มานานมากวิ่งมาพันกับอีก 95 โลแล้วนะครับผมนะ อันนี้คือเราเปลี่ยนได้ รองเท้าเนี่ย เราเปลี่ยนได้หลายคู่นะครับผม คือสมมุติว่าเราจะ sync ผ่านคู่ไหนเราก็ต้องไปเลือกคู่นั้นในการ activate มันมานะครับ โอเค หน้าต่อไป เราเลื่อนขึ้นไปข้างบนนิดนึงครับ ก็จะเห็นถึง GPS ที่มันจับได้ จริงๆแล้วต้องบอกว่า GPS ที่มันจับได้ ก็ไม่ได้ตรงซะทีเดียว แต่ก็เอาคร่าวๆมันก็เป็นเส้นอย่างเงี้ยครับ ผมวิ่งรอบคอนโดนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ ต้อง GPS ต้อง active ต้องติดก่อนนะครับ มันถึงจะเป็นรูปนี้ได้นะครับ ภาพต่อไป ภาพต่อไป ใน detail ของรายละเอียดเนี่ย มันก็จะบอกถึงว่าเริ่มตั้งแต่บรรทัดแรกเลยคือว่า average pace เนี่ยก็คือว่าค่าเฉลี่ยของความเร็วเนี่ย ที่ผมวิ่งในระยะทาง 10 กิโลเนี่ย มันก็คือค่าเฉลี่ยความเร็วคือ 7.14 ซึ่ง average moving pace เนี่ย moving pace มันก็คือ ที่เคลื่อนย้ายเนี่ย ก็คือว่าผมวิ่ง 10 กิโล โดยไม่หยุดเลยละกัน ก็มันก็จะเท่ากัน แต่ว่าถ้าใครมีหยุดเดินหรือว่าอะไรก็ มันก็จะแปรผันตาม การหยุดเดินหรือว่าการวิ่งของเรานั่นแหละนะครับ best pace ของผมคือ 5.29 นะครับผมคือโลสุดท้ายผม วิ่ง interval เป็น speed work นิดหน่อย เสี้ยนนะครับเสี้ยนประมาณนั้นนะครับ มาดูข้างล่างครับเรื่อง speed ครับ average speed ก็คือ ชั่วโมงหนึ่งเนี่ยผมวิ่งไป 8.3 กิโล moving speed ก็เหมือนกันนะครับผม max speed คือ จังหวะน่าจะเป็นจังหวะที่ speed work ครับ ที่วิ่ง interval โลสุดท้ายก็คือชั่วโมง หนึ่งได้ 11 กิโลนะครับผมมันคำนวณค่อนข้างละเอียดอยู่พอสมควรครับ ซึ่ง total time ตรงเนี้ยมันก็คือ 1 ชั่วโมง 12 นาที 25 วินาทีครับ moving time ก็คือเวลาที่เคลื่อนย้ายครับ ก็คือ 1 ชั่วโมง 12 นาที 23 วินาที สังเกตว่า total time กับ moving time มันจะต่างกัน 2 วิใช่ไหมก็คือว่า จังหวะที่เราหยุดแล้วก็เรากดนาฬิกาเนี่ย เราคงเดินไป 2 วิอ่ะประมาณนั้นนะครับ เรามาดูข้างล่างต่อเลยเป็น heart rate นะครับผม average heart rate ของผมก็คือ 162 ครั้งต่อนาทีนะครับผม BPM นะครับ max heart rate ของผมอยู่ที่ 181 ครับโมนี่ max heart rate ของผมต่ำลงมาเยอะเหมือนกัน แต่ว่านั่นคือวิ่งยังไม่ได้แบบว่าเต็มที่มากมายนักนะครับผมจริงๆแล้ว max heart rate ของผมอยู่ที่ 203 นะครับ สไลด์ถัดมา มันก็จะบอกถึงว่าmax heart rate เราพูดไปแล้ว training effect ครับ training effect ผมวิ่งอยู่ในส่วนของ aerobic นะครับผม aerobic 4.1 เนี่ยมันก็คือการนำออกซิเจนมาใช้เป็นโซนครับ เป็นโซนที่ร่างกายนำออกซิเจนมาใช้ในการวิ่งในการให้พลังงานของเราสูงที่สุดนะครับ ต่อมาคือเรื่อง running dynamic นะครับ ก็คือพวก cadence ครับ จังหวะการก้าวครับ คือ average run ใน 10 กิโลของผมก็คือว่า 179 ต่อนาทีนะครับ ส่วน max run cadence ก็คือจำนวนก้าวที่เยอะที่สุดก็คือมีช่วงน่าจะประมาณกิโลที่ 5 หรือกิโลที่ 6เนี่ยแหละ คือรู้สึกว่าเมื่อย ก็เลยซอยเท้าถี่ๆนะครับผม ก็ max cadence max จังหวะของการก้าวสูงสุดมันก็จะมากขึ้นเป็น 191 นะครับ average stride length นะครับ มันคือจังหวะการก้าวเท้าซ้ายก้าวเท้าขวาเป็นช่วงแล้วกัน ช่วงของการก้าวเนี่ย average มันคือ 0.8 เมตรนะครับผม ซึ่งก็ผมคิดว่าผมวิ่งจังหวะนี้ได้ค่อนข้างดีพอสมควรแล้วกันนะครับผม เนาะคือแต่ละคนน่ะก็จะวิ่งซอยเท้าต่างกันช่วงจังหวะ stride คือการก้าวเท้าต่างกัน ผมว่าผมวิ่งช่วงจังหวะ 0.8 เมตรเนี่ย โอเคที่สุดเลยนะครับ ต่อมาคือ elevation นะครับผมคือความชันนั่นเอง ความชันมันก็ average elevation loss นี่ 0.6 นี่ผมไม่แน่ใจนะว่าคืออะไร อ๋อ น่าจะเป็นทางลงไหมเป็นทางลงนะครับ 0.6 เมตร ก็คือวิ่งซ้ำๆกันไปอ่ะ คือมันก็มีพื้นที่ต่างระดับ แต่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนนะว่า มันนาฬิกามันวัดได้ยังไงเหมือนกัน อาจจะวัดที่การก้าวเท้าอะครับ น่าจะเป็นอย่างนั้น min max elevation ก็คือ min ก็คือ 2.4 นะครับ max 5.3 เมตรนะครับ แคลอรี่โอเค เรารู้กันอยู่แล้วนะครับผม 815 แคลอรี่นะครับ ในการวิ่ง 10 กิโลครั้งนี้ กราฟถัดมา เราสามารถวิเคราะห์ได้ครับวิเคราะห์การวิ่งของเราได้ว่า ในแต่ละกิโลคือจริงจะตั้งเป็นครึ่งกิโลหรือว่า200เมตรหรือว่าอะไรก็ได้แต่ว่าผมตั้ง โอเคที่สุดก็คือ1กิโลนั่นแหละนะครับ1กิโลเนี่ยที่ผมวิ่งติดต่อกันเนี่ยคือ เพจ6ถึง7นะครับ ช่วงแรกๆจะสังเกตดูครับว่าช่วง5โลแรกอ่ะ ไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่วันนี้อากาศดีด้วยนะครับผมวันนี้อากาศประมาณ30องศาได้นะครับผมจริงๆก็ถือว่าไม่30องศานี่ก็ไม่ได้อากาศดีสักเท่าไหร่หรอกแต่ว่า คงเป็นอากาศดีที่สุดแล้วแหละของเมืองไทยนะครับตอนเย็นด้วยนะตอนเย็นตอนค่ำๆด้วยนะครับ สังเกตดูคือผมจะเอามาวิเคราะห์ครับเห็นไหมครับว่า โลที่9ผมตกเพจผมตกไปอยู่ 8.06 เลยนั่นคือว่า ผมวิ่ง ประคองเพจประคองหัวใจ ประคองเพจ ประคองความเร็วแล้วกัน มาได้ ค่อนข้าง อยู่ในกรอบดีพอสมควรตั้งแต่กิโลที่1ถึงกิโลที่8นะครับ แต่มากิโลที่9เนี่ยคือแบบว่าโอ้มัน แสดงว่าความฟิตเราอะ ถึงแค่กิโลที่8นะครับผมเราต้องฝึกอีก นะครับ ก็กิโลที่9ก็ ผมรู้สึกว่าผมคงแบบผ่อนลงมานะครับผ่อนลงมาหน่อยนึงเพราะว่า มันก็โอเคมันเหนื่อยจริงๆแหละเนาะ <laughs> นะครับจนพอกิโลที่9ปุ๊บ คือจริงๆแล้ว การวิ่งรอบคอนโดครั้งนี้ผมใช้เพลงเป็นตัวกระตุ้นการวิ่ง tempo ด้วยเดี๋ยวจะบอกว่าครับว่าการวิ่ง tempo ต้องใช้หัวใจขนาดไหนอะไรยังไงนะครับก็ แน่นอนกราฟเนี่ยมันบอกถึง ตารางเนี้ย Data เนี้ยมันบอกถึงว่าผมจะพูดภาษาอังกฤษใช่ไหม ข้อมูลเนี้ยมันบอกถึงว่า เราวิ่งเพจเท่าไหร่แล้วเราจะเอามาประยุกต์ใช้ อย่างไรว่าให้เราวิ่งกี่กิโล แล้วความฟิตของเราควรจะมากแค่ไหนอย่างไรเราต้องฝึกอย่างไรต่อไปนะครับกราฟนี้สำคัญอยู่พอสมควรนะครับ ต่อไปคือกราฟเพจ จะสังเกตว่าเห็นไหมครับว่ากราฟเพจเนี่ย มันจะ เขาเรียกว่าอะไรก็จะแบบตึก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 อยากคือแต่ส่วนใหญ่มันก็จะคงที่ครับส่วนใหญ่มันจะคงที่นะ มีเร็วมีช้าบ้างนะครับมีเร็วมีช้าบ้างก็ ขึ้นอยู่กับจังหวะเพลงที่ผมฟังนะครับมันสัมพันธ์กับการลงเท้านะครับผมแล้วแต่เพลงเลยถ้าเพลงไหนช้าก็จะผ่อนคือหลักการสำคัญของการวิ่งของผมเลยนะคือถ้าผมฟังเพลงนะ ในการซ้อมมันต้องฟังเพลงแต่วิ่ง city run ผมจะไม่ฟังเพลงนะครับมันอันตรายอยู่พอสมควร คือ สังเกตไหมครับว่า มันจะขึ้นอยู่กับเพลง ถ้าเพลงไหนเร็วก็จะ วิ่งสูง ถ้าเพลงไหนช้าก็จะวิ่งต่ำลงมานะครับ ก็เนี่ยประมาณนี้นะ โอเค ส่วนเนี่ยเห็นไหมครับว่า ช่วงปลายๆเนี่ย ช่วง 1 กิโลสุดท้ายเนี่ย คือ ผมรู้สึกเบื่อ แล้วก็รู้สึกเหนื่อยมากกับกิโลที่ 9 นะครับผม กิโลที่ 10 ที่ 9 ถึง 10 เนี่ย ผมเลยเล่น speed work เลยเป็น interval คือ วิ่งเร็วนะครับผมวิ่งเร็ว วิ่งเร็วไปจนถึง pace 6 ต้นๆ 5 ไปปลายอะไรประมาณนั้น แล้วก็ กลับมาเดิน กลับมาเดินแล้วก็วิ่งเร็วอีกทีนึงแล้วก็กลับมาเดิน จริงๆไม่เดินหรอกมันก็คือการวิ่งเหยาะๆให้หัวใจมันลดลงแล้วก็วิ่งไปอีกนะครับ5ไปปลายเอ้ย5ต้นๆนะครับผม อ๋อช่วงนี้นี่5กลางๆเนาะ ช่วงนี้นี่5ต้นๆนะครับผมก็วิ่งเดินวิ่งเดินวิ่งเดินไปเลย จนครบ10กิโลนะครับ กราฟถัดมาคือกราฟ heart rate ผมค่อนข้างถ้าดูกราฟ heart rate ตัวนี้ผมค่อนข้างที่จะแบบว่า ค่อนข้างโอเคอยู่พอสมควรเลยทีเดียวครับ เพราะว่าการวิ่ง tempo เนี่ย มันคือการวิ่งที่หัวใจ การวิ่งที่หัวใจดีดไปโซน 4 ครับ โซน 2 ของผมอยู่ตรงนี้ โซน 2เนี่ยของผมอยู่ตรงนี้นะครับ ขอโทษครับ นะครับ สำลักน้ำ โอเค คือ โซน 2 ของผมอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ การวิ่ง tempo เนี่ยคือการวิ่ง ให้หัวใจเนี่ยทำงานในระดับของแอโรบิกก็คือการนำออกซิเจนมาใช้แล้วหัวใจเนี่ยขึ้นไปถึงโซน 4 นะครับ นั่นคือใช้อัตราความหนักของหัวใจ 70 ถึง 80% ประมาณนั้นนะครับ เนาะเนี่ยประมาณนี้นะครับ แล้ว วิ่งให้คงที่ที่สุดนะครับ วิ่งให้คงที่ที่สุดในระยะที่เราต้องการประมาณนั้น กราฟต่อไป เป็น training effect อันนี้อย่างที่บอกครับก็คือว่า มันจะมี 5 โซน โซน 1 คืออะไรผมจำไม่ได้ละ โซน 2 คือสีฟ้าใช่ไหมโซน 2 คือสีฟ้า เป็นโซน 2อะอะไรอะจำไม่ได้ โซน 3 เป็น anaerobic มั้ง โซน 4 เป็น aerobic นะครับ โซน 5 คือ max อะไรสักอย่างโอ้ขอโทษจริงๆ เราไม่ได้เตรียมข้อมูลตรงนี้มาจริงๆนะครับผม อย่างที่บอกก็คือว่า ถ้าวิ่งโซน 2 กราฟมันก็จะเป็นสีฟ้าประมาณ 2.7 2.8 อะไรประมาณอย่างนั้นนะครับ แต่นี่แอโรบิกก็คือ ทะลุไป 4.1 ก็คือว่าวิ่ง tempo นั่นเองนะครับผมคือการนำเอาออกซิเจนออกมาใช้เป็นพลังงาน ได้ดีไหมนะครับ ต่อมาคือ cadence เนี่ยครับ cadence ตรงนี้ก็คือว่าจังหวะการก้าวเท้าครับ สังเกตว่า จะเขียวเขียว จะเขียวเขียวฟ้าฟ้าเขียวเขียวฟ้าฟ้าจริงๆแล้วเขียวเขียวก็คือการก้าวเท้าที่แบบว่า ค่อนข้างจะสม่ำเสมออยู่พอสมควรนะครับนี่เนี่ยจังหวะนี้ครับที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ย ไม่เมื่อยว่ะหรือว่าเพลงหรือว่าจังหวะเพลงมันทำให้มันซอยเท้าถี่ขึ้นมันก็เลยดีดขึ้นไปประมาณนั้นแต่จริงๆแล้วโดยส่วนตัวนะผมชอบการก้าวเท้าแบบ เขียวๆอย่างนี้มากกว่าผมไม่ชอบก้าวเท้าถี่เลยจริงๆนะครับ ส่วนนี้คือ interval นะครับผมเป็น speed work นะ อันนี้คือเดินแล้วแหละถ้าเป็นสีส้มเนี่ยวิ่งเป็นวิ่งเหยาะๆนะครับ ไม่เดินนะครับ ต่อมากราฟถัดมาคือ elevation ก็คงไม่มีอะไรครับคือความชันนะครับ มีอีกไหม อันนี้น่าจะเป็นกราฟสุดท้ายแล้วครับที่ผมจะบ่งบอกว่า มันคือการวิ่ง tempo ครับก็คือเนี่ยครับโซน มันเป็นกราฟของโซนนะโซน1ผมวิ่งไปกี่นาที13วินาที โซน2คือ อัตราการเต้นของหัวใจอยู่122ถึง141นะครับ141ครั้งต่อนาทีนะครับ ผมวิ่งไป4นาที38วินาทีนะครับโซน3ก็คืออัตราการเต้นของหัวใจอยู่ที่112ถึง161ครับ18นาทีกว่าๆนะครับส่วน โซน4ครับผมใช้การวิ่งโซน4นั้นเป็นการวิ่ง tempo นี่แหละนะครับก็ ใช้ไป48นาทีจริงๆแล้วแน่นอนครับผมจะระวังมากเกี่ยวกับโซน5ที่เลย183เป็นต้นไปครับผมจะระวังมากๆเลยกลัว อยู่พอสมควรนะครับผมเพราะฉะนั้นใน Garmin เนี่ยมันจะบอกได้ว่าถ้าคุณอยู่ในโซน5เนี่ย มันจะให้ alert ได้หรือว่าโซน4 alert ได้จริงๆแล้วมันมีการตั้งได้เดี๋ยวถ้าว่างๆหรือถ้าใครเรียกร้องมาก็เดี๋ยวจะแนะนำนะครับฟังก์ชันของ Forerunner 235 Garmin นะครับว่ามีอะไรน่าสนใจในนาฬิกาบ้างอันนี้เรามา คุยถึงเรื่องกราฟ result กันละกันนะครับก็จริงๆแล้วน่าจะมีแค่นี้นะครับของ เรื่องการวิเคราะห์แบบเบื้องต้นง่ายๆเลยนะครับผมเราคงไม่ไปเอ่ยถึงค่า VO2 max หรือว่าค่ารายละเอียดต่างๆเนี่ยคือที่ นักวิ่งใช้กันจริงๆเนี่ยแหละผมว่าผมดูแค่นี้แหละครับก็เพื่อที่จะไปพัฒนาศักยภาพประสิทธิภาพของเราต่อไปในการวิ่งนะครับ ก็น่าจะมีแค่นี้ครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ X Journey ด้วยนะครับก็คงต้องลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ